สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปทำนายดวง ให้กับชาวราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กันยายน ถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของการงานกันก่อน การงานของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกค่ะ The Chariot ค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ ไพ่หกถ้วยค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ King of Pentacles ค่ะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ สามเหรียญค่ะ และใบที่ห้านะคะ Judgment ค่ะ การงานของชาวกันต้องบอกว่างานของคุณในช่วงเวลานี้นะคะ จะมีในเรื่องของการเดินทางที่บ่อยมากๆนะคะ ตัวคุณนะคะจะเป็นคนที่สามารถแสดงผลงานได้อย่างดีเยี่ยมเป็นที่ถูกใจนะคะของเจ้าของกิจการหรือว่าหัวหน้าเจ้านาย มีความรักใคร่ตัวคุณมากเป็นพิเศษเลยในช่วงเวลานี้นะคะ คุณมักจะได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่นะคะ หรือว่างานที่มีความสำคัญมากๆ ช่วงนี้งานของคุณมีความโดดเด่น ถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจการค้าก็ต้องบอกเลยว่ามีลูกค้านะคะเข้ามาอย่างมากมายในช่วงเวลานี้ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีกันเลยนะคะ ในเรื่องของการงาน ในเมื่อการงานดีขนาดนี้ แล้วการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรสำหรับชาวกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Queen of Cups ค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ Page of Swords ค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ Page of Pentacles ค่ะ ไพ่ใบที่สี่นะคะ Knight of Wands ค่ะ หรือว่าอัศวินไม้นะคะ และไพ่ใบที่ห้านะคะ ไพ่สิบดาบค่ะ ชาวกันค่ะ ถ้าถามในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกเลยว่าเป็นในช่วงเดือนที่การเงินของคุณนะคะ แม้จะมีรายรับเข้ามามาก แต่ก็จะมีรายจ่ายเข้ามามากเช่นเดียวกันค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ชาวราศีกันจะต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นนะคะ นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายประจำก็คือจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางหรือจะเป็นในเรื่องของ รายจ่ายเกี่ยวกับยานพาหนะนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการซ่อมแซมหรือว่ามีการเปลี่ยนอะไหล่หรือมีการ maintenance การบำรุงรักษาหรือว่าซ่อมแซมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเรื่อง ความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีกันย์ ในเดือนนี้คนโสดชาวกันย์จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะไพ่ Temperance ขึ้นมาค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ Queen of Cups ค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ Page of Cups ค่ะ ไพ่ใบที่สี่นะคะไพ่สามเหรียญขึ้นมานะคะ และใบที่ห้านะคะ Ace of Pentacles ค่ะต้องบอกว่าคนโสดชาวราศีกันย์กำลังรอใครอยู่หรือเปล่าคะไพ่โดยรวมนะคะอยู่ในสถานการณ์ที่มันมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมีในเรื่องของการรอความหวังหรือว่ารอคอยอะไรบางอย่างหรือว่ารอคอยใครสักคนนั่นเองค่ะเดือนนี้นะคะการรอของคุณนะคะจะประสบความสำเร็จแล้วค่ะคุณอาจจะได้พบหรือว่าเจอกับใครคนนั้นที่คุณรอคอยชาวราศีกันที่เป็นคนโสดมีโอกาสได้พบรักใหม่มีโอกาสได้เจอคนรู้ใจหรือว่าคนที่ถูกใจนั่นเองค่ะ แล้วคนมีคู่ล่ะคนมีคู่ชาวราศีกันย์คนมีคู่สถานการณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะไพ่สิบดาบขึ้นมานะคะ ไพ่ใบที่สองค่ะไพ่เก้าถ้วยค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ Queen of Swords ค่ะ ไพ่ใบที่สี่นะคะ Ace of Pentacles ค่ะ และใบที่ห้านะคะไพ่ The Tower นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงนี้ต้องบอกว่าชาวราศีกันนะคะมีเรื่องให้คิดปวดหัวเยอะแยะมากมายเนาะมันก็เลยอาจจะส่งผลในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะคะอาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะกันนะคะหรือว่าพูดจาไม่เข้าหูกันในช่วงเวลานี้นะคะก็อยากให้ชาวราศีกันนะคะใจเย็นๆกับคู่ของคุณนิดนึงนะคะอาจจะทำให้ตัวคุณนะคะมีอาการหงุดหงิดไปบ้างนะคะแต่ก็จะเป็นแค่ในช่วงเวลาสั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้อารมณ์ของคุณทั้งคู่นะคะมีความเปราะบางนะคะมีการกระทบในเรื่องของจิตใจกันได้ง่ายเพราะฉะนั้นต้องขอเตือนชาวราศีกันในเรื่องของการพูดจานะคะจะเป็นเหตุที่ทำให้คุณกับคนรักของคุณเนี่ยมีความบาดหมางหรือว่าทะเลาะกันได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของการพูดหรือว่าการจะสื่อสารอะไรนะคะต้องชัดเจนนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะแล้วมาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะสุขภาพชาวราศีกันในเดือนพฤษภาคมนี้สุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่หกดาบค่ะ ไพ่ใบที่สองค่ะ ไพ่สามไม้ค่ะ และใบที่สามนะคะ Queen of Swords ค่ะ ถ้าถามในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการผ่าตัดนะคะ หรือว่า มีเกณฑ์ในเรื่องของต้องเดินทางไปรักษานะคะ บางท่านอาจจะมีในเรื่องของการเข้าโรงพยาบาลแบบกระทันหันด้วยนะคะ ช่วงเวลานี้ ชาวกันเนี่ยที่มีอาการเจ็บป่วยอยู่แล้ว คุณก็จะได้เจอหมอดียาดีนะคะ ได้รับการรักษาในทิศทางที่ถูกต้อง แต่ถ้าใครนะคะไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆนะคะ เดือนนี้คุณจะมีการเข้าโรงพยาบาลแบบกระทันหันนะคะ บางท่านเนี่ยอาจถึงขั้นผ่าตัดด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ Oracle กันบ้างนะคะ แล้ว Oracle นะคะ อยากจะบอกหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรกับชาวราศีกันในช่วงเดือนพฤษภาคม Oracle อยากแนะนำอะไรกับคุณ TikTok ขึ้นมานะคะ TikTok ขึ้นมานะ ต้องบอกว่าชาวราศีกันย์ TikTok อ่ะ มันเป็นในเรื่องของ timing หรือว่าเวลาที่เหมาะสม ถ้าตอนนี้ชาวราศีกันนะคิดหรือว่าอยากที่จะทำอะไรนะคะ เวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะสมมากที่สุดแล้วนะคะ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ มันถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะต้องจัดการมันได้แล้วนะคะ ถึงเวลาที่คุณต้องลงมือทำมันเสียทีนะคะ หรือแม้แต่นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปได้แล้วนะคะ ให้คุณนะคะ โฟกัสอยู่ที่ปัจจุบันนี้นะคะ เวลานี้ตอนนี้นะคะ คุณควรที่จะทำอะไร คุณควรที่จะปล่อยวางอะไรหรือเปล่า หรือมีอะไรที่มันเป็นความค้างคางที่อยู่ในหัวใจคุณหรือเปล่า คุณต้องปล่อยมันทิ้งไปได้แล้วนะคะ มันไม่สามารถที่จะย้อนคืนกลับ หรือเวลานั้นมันไม่สามารถที่จะหวนคืนกลับ ถ้าบางท่านนะคะมีเรื่องนะคะที่ยังติดใจหรือว่าฝังใจอยู่กับอดีต ไพ่ใบนี้ขึ้นมากำลังบอกกับคุณว่าให้คุณนะคะโฟกัสที่ปัจจุบันนะ อย่าไปสนใจในอดีตที่ผ่านมา ให้ทิ้งแล้วก็ลืมมันไปได้แล้วนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่จะมีสัญญาณหรือว่าจะมีอะไรบางอย่างนะคะ มาบอกคุณแหละว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องลงมือทำมันสักทีนะคะ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือคำทำนายของชาวราศีกันในเดือนพฤษภาคมนี้ ขอให้ชาวราศีกันทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ